มีการวิเคราะห์ว่าเหตุระเบิดที่ถนนบรรทัดทองทำให้แกนนำม็อบสรุปเหตุการณ์ทันทีว่าเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่ที่เพื่อจะข่มขู่ไม่ให้คนออกมาร่วมชุมนุมนั้นแท้จริงแล้วหากแกนนำการชุมนุมเชื่อมั่นว่ามีเป้าหมายเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามวลชนมาลำบากเสี่ยงอันตรายอยู่บนถนนซึ่งอาจเป็นการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงขึ้นได้ติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
คอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ สิบสอง เรื่อง หัวส่าย หาง กระดิก เมื่อเกิดระเบิดกลางวันแสกๆตูมแรกกับขบวนผู้ชุมนุมเคลื่อนที่ที่บรรทัดทองได้ อีกไม่กี่วันลูกที่สองก็ตามมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สองเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย และได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบคน ยังไม่นับเสียงระเบิดและเสียงปืนที่ดังอยู่ตามเวทีชุมนุมต่างๆแทบทุกคืน แกนนำม็อบสรุปได้อย่างทันควัน นี่เป็นฝีมือเจ้าหน้าที่เพื่อข่มขู่ไม่ให้คนออกมาร่วมชุมนุม ขณะที่ฝ่ายรัฐก็พูดเป็นในๆว่าอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องความเห็นใจให้คนออกมาชุมนุมมากขึ้น แต่ข้อเท็จจริงจริงๆเป็นอย่างไรยังไม่มีใครรู้นอกจากคนลงมือทำ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสืบสวนสอบสวนให้เกิดความกระจ่างต่อไป ถ้าสืบไม่ได้ความในระยะเวลาที่ชาวบ้านทันใจ หรือสืบไปแล้วเจอต่อ ไม่ว่าจะจากฝ่ายไหน จนน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ งานนี้ตำรวจก็เป็นแพะ แต่การสืบคดีก็เรื่องหนึ่ง การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้าย หรือพยายามช่วยกันหาวิธีลดเงื่อนไขไม่ให้การก่อการร้ายทำได้ง่าย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การตั้งด่านร่วมเพื่อตรวจตราความปลอดภัยระหว่างตำรวจ ทหาร หรือกาดของผู้ชุมนุม อาจจะดูขึงขังดี แต่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ มีผู้เสนอวิธีป้องกันที่น่าจะได้ผลกว่านั้น อย่างให้กลุ่มผู้ชุมนุมย้ายการชุมนุมจากกลางถนนไปยังสถานที่ที่มีรั้วรอบขอบชิด เช่นสนามกีฬาต่างๆ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่น่าฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแกนนำการชุมนุมเชื่อมั่นว่าเป้าหมายและเนื้อหาของการชุมนุมนั้นถูกต้อง และมีพลังมากพอจะดึงดูดให้มวลมหาประชาชนมาร่วมด้วยได้ ก็ไม่จำเป็นต้องเอามวลชนมาลำบากลำบนและเสี่ยงอันตรายอยู่กลางถนน ซึ่งยั่วยุให้ความรุนแรงเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นมากขึ้นและร้ายแรงขึ้นตามเวลา ถึงจะรู้ว่าเสนอไปแล้วเขาคงไม่ทำก็ต้องเสนอ ทำไมคิดว่าแกนนำจะไม่ทำ ก็ถ้าคิดได้อย่างนั้น เชื่อในสันติอหิงสาอย่างที่อ้าปากหุบปากพูดจริงๆก็คงไม่เอามวลชนออกมาเสี่ยงชีวิตด้วยแต่ต้น ก็คงไม่เที่ยวไปบังคับขืนใจไม่ไปปิดล้อมที่นั่นที่นี่ ล่วงละเมิดสิทธิคนอื่นแบบมากบ้างน้อยบ้างในนามของความหวังดีอย่างที่ทำอยู่ ไม่ไปล้อมกรอบคนที่เขาไม่ทำตามใจตัวเอง ไม่ไปเอาคนที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองเที่ยวแห่ประจาน อย่าอ้างว่านั่นเด็กทำหรือพวกอยู่ไกลหูไกลตาทำ จำภาษิตที่ว่าถ้าหัวไม่ส่ายหางก็ไม่กระดิกได้ใช่ไหมครับ สันติอหิงสาไม่ได้แปลแค่ว่าไม่ยกพวกไปตีใครเขาก่อนแต่หมายถึงไม่ล่วงละเมิดคนอื่นไม่บังคับขืนใจคนอื่นด้วย เพราะไม่เข้าใจไม่เชื่อในสันติอหิงสาจริงๆอย่างอื่นถึงได้ตามมาเป็นระลอก